สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง โค้งสุดท้ายแม่กทมเด้อค่ะ แม่กทมเพิ่นเอ่อสิวางเลขบนนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นขอเสียง เอฟ ซี ไว้ว่าสิเอาเลขบนบ่ค่ะคันเอาให้คอมเมนต์บอกค่ะเพิ่นก็ได้ไปอ่านแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเลขบนแม่กทมเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปถามเลขล่างแม่เพิ่มหรือว่าย้ำตัวใดมาพิเศษให้ เอฟ ซี บ่เลขจะออกแล้วค่ะ เอาขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังแม่กันเลยเด้อค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
อากาศสดใส
ฝนตกบ่แม่อยู่พุ่น
บ่ก็ยังว่าแล้วทั้งศรีเกตอุบลเพิ่นบ่มาเด้อทั้งอุดรทั้งสารคาม
ฝนเนาะแม่
เออเพิ่นไปแห้งเพิ่นไปเงียวทั้งขุนแห้ง
โอ้ยค่ะคันเยี่ยมกะแรงมามาแล้วค่ะท่านผู้ชมแลมาแล้วค่ะ ฝนตก
เอาล่ะเพิ่นมาเที่ยวมายามบ่จะมือดอกเดี๋ยวเพิ่นก็ไป
ค่ะ
ธรรมชาติเออแต่ว่าบ้านเฮาก็ต้องรักษาให้ดีสังกะสงกะสีนะพยายามมุ่งให้มันแข็งแรงเอาสิเอาหวยให้วันแรงงานวันที่สองนี่เด้อพฤษภาคมนี่เด้อ เอฟ ซี เอ้ย
แม่เพิ่นหยุดเพิ่นหยุดพอดีให้เพิ่นได้แห่ได้กินหมูกระทะนี่เด้อแม่
จ้า เออ กินอันต้องกินแพงๆนะ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมคักกว่าน้ำเชื่ออีก
ตั้งสเต็ก สเต็กเออ
ค่ะ
สเต็กเนื้อสันเนาะข้างบนเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี เอ้ยให้มันเป็นโชคเป็นหยังของแม่กทมว่างเถื่อก็โอเคอย่าไปว่าด้วยวัดตรงคนนั้นคนนี้
ค่ะ
เลขมันมีแค่สิบโตนั่งเอ้ยเนาะ
ค่ะ
พยายามคัดให้คัดให้จนว่าสมองปิวปิวเลยฮะเอาบนนะคะ
บนค่ะวิ่ง
วิ่งสี่กับห้าค่ะ
วิ่งสี่กับห้า
อ่ามาชัวร์แน่นอนค่ะ
ค่ะ
เผลอๆเขาจะกอดกันมาเป็นแบบว่าคู่โต๊ดนะคู่ทางนะ
ค่ะ
หาอีกตัวใส่ก็ได้เด้อ เอฟ ซี เด้ออ่าแม่จับคู่เด้อ
ค่ะ
แม่เล่นหนังสือเด้อสามห้า
สามห้า
สามหก
สามหก
แม่เล่นสองคู่เด้อ
ค่ะ
เด้อนี่ลักร้อยแมวสี่ปะ
หลักร้อยเอาสี่ค่ะ
สี่สามห้า
สี่สามห้า
สี่สามหก
สี่สามหก
ตัดเลนเด้อ เอฟ ซี
ตัด
คู่คู่บานเทนี่แม่จะบอกถึงคู่คู่ที่มันดับของแม่หาสามมันดับแม่เลยแม่เลยกลับออกไปเป็นสามหาให้นะ
อ๋อแม่แม่ดับแค่ว่า
แค่คู่หาสามมันบอกกลับมันบอกละมันดับตรงแต่แม่เลยกลับแม่เลยลงให้เป็นสี่สามหาสนะ
อื ม ค่ะ
เออบานเทนี่สามหกคือกันเป็นเป็นอยู่ในสูตรแม่แม่พยายามตัดว่าเอออันนี้มันดับปุ๊บเขาก็ต้องกลับหลังให้มันเป็นบ่ละ
ค่ะ
บานเทนี่อีกคู่หนึ่งเนี่ยนะ นี่ก็ดับทั้งทั้งตรงทั้งกลับแต่ว่าถ้าแม่นมีกำลังซื้อก็ซื้อไปบ่ว่าหนึ่งหกตัวนี้
หนึ่งหกบ่แม่
อืม
กัน
หนึ่งหกหนึ่งหกก็นี่ฝากเด้อ
กันหนึ่งหกโอ้ฝากก็ได้
เดี๋ยวนี้
ฝากแม่
ฝากหนึ่งหกเด้อ
ฝากหนึ่งหก
เธอนี่มีอีกคู่หนึ่งเธอนี่ทั้งหมดมันมีสี่คู่
ค่ะ
มีคู่หนึ่งคู่นี่เตะตามาตั้งแต่มือแรก
ค่ะ
มันบ่มีเงินก็ขอดเงินเหรียญเด้อนางเอ้ย เอฟ ซี ทั้งหลาย
<laughs> โอ้ย
บนตรงๆเลยบ่ต้องกลับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
หลักร้อยเอาซีใส่เท่านั้นล่ะ
ค่ะหลักร้อยสี่ค่ะ
นี่แหละแม่มีแค่นี้แหละของขวัญวันแรงงานวันที่สองพฤษภาคม
หลักร้อยสี่ค่ะหลักร้อยแม่เป็นครูค่ะท่านผู้ชมงวดนี้
เออเพราะว่าอย่างแต่แม่แม่ก็มั่นใจเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละสายมันก็รู้สึกว่าสิมาชนกับที่เฮาว่างไว้ตั้งแต่มื้อแรกๆเนาะ
ค่ะ ล่างละแม่มีเพิ่มมีเน้นให้คักอีกบ่ค่ะ
ล่างบ่เหมือนเดิมคนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
ไม่เปลี่ยนถามว่าสิเน้นตัวไหนบ่ใจก็มักศูนย์หกกับหกหกแล้ว
ค่ะ แม่นเพิ่นเพิ่นปล่อยแต่ต่องวดเพิ่นพุ่นค่ะท่านผู้ชม
เออย้ำให้ เอฟ ซี มันเข้าใจปัญหาเพิ่นลืมเดี๋ยวสิหาว่าบ่ได้เมืองคลิปกทมเพิ่นสิว่า
ค่ะ
ถัดออกมาเพิ่นสิจังซั่นจังซี่อีกเด้อย่าสิทำท่าน้อยใจเด้
อันเสียวมาให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกอยู่แม่ เพราะว่าเที่ยเพิ่นลืม
เออ ดีนั่งดีสรุปโค้งสุดท้ายเนาะแต่ละแต่ละเซียนเออเฮ็ดถึงแล้วล่ะเออ
แม่นค่ะ เซียนที่เพิ่นสิปล่อยอ่า
เออ
ชุดใดแหน่จั่งซี้แม่
จ้าจ้าแม่นแล้วแม่นแล้ว
ค่ะสรุปให้ เอฟ ซี เนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาก็มีเนาะแม่เนาะ
อืมแน่นอนหลายโพดลางเทื่อเพิ่นบ่มีเวลาเบิ่งบัดเพิ่นสิมาเบิ่งจ่อๆเพิ่นก็หาบ่ค่อยพ้อข้อยซะบ่เห็นเขาว่าเด้บางคนเม่นเข้ามาหาว่าบ่เห็นได้คลิปนี้เพิ่นว่าทุกอย่างเป็นเป็นแนวทางตัวเลขของอาจารย์ทุกคน
อืม แม่น แนวทางค่ะท่านผู้ชมแต่ละท่านเนาะ
เออเขาบ่ได้บังคับให้เจ้าเล่นเขาบ่ได้ว่าเจ้าต้องซื้อของข่อยเจ้าต้องเอาของคุณนั่นเจ้าต้องสร้างของคุณนี่บ่แม่น
ค่ะ
วางแนวทุกทางนี่นะให้ เอฟ ซี พิจารณาให้เจ้าใส่สมองนำแน่เพราะว่าหยังบ่ถึกมากเจ้าสิบ่ต้องไปโทษอาจารย์
ค่ะ
ทุกตัวเลขมันหมุนเวียนได้เฮาบ่ได้เป็นคนเอาจับมันว่างออกมาจับไปแท้ลมยังปลิวออกไป
แม่นอยู่แม่
เรื่องหยังเมืองหลายแล้วมันว่ายืนงงในดงหวย
อืม
มันก็งงมาแล้วเนาะผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ก็ว่ามันก็แม่นไปเหมือนมันฟังแล้วมันก็เอ็นไปเอ็นมานั่นบอก
แม่นอยู่แม่เอ็นไปเอ็นมาน้ำเชียร์คือกัน
ไม่เธอหั่นล่ะเธออยู่นำตัวเลขแห้งคักพอเขียนแล้วลบพิมพ์เขียนแล้วลบพิมพ์ก่อนสิส่งเขาเจ้าเป็นสิบสิบแผ่น
สองกระดาษ เอ สี่ พุ่นค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียร์บาดนี้ถูกมาบาดนี้โอ้ยใครอยู่ได้ใช้หนี้น้อยๆเนี่ย
เออ
ใครอยู่เหลือกำไรอยู่ร้อยกว่าบาทเนี่ย
พอดีใจ โอ้ยเอาเงินเอาเงินกับมือไปแลกเงินลอยนั่นน่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะคะเนี่ย
เชื่อก็จัดขัดก็ผ่านแต่เล่นน้อยๆเออ
ค่ะ
เอาคนนั้นคนนี้มาผสมผสานกันแน่ขอให้โชคลาภมาเด้อเข้าบ้านน้ำเชี่ยกับมาเชี่ยคือกัน
สาธุค่ะ
เงินมากองทองไหลเข้ามานะคะวันที่สองพฤษภาคมนะคะฉันจะฟังเสียงเธอได้เป็นแสน อุ้ยแม่ข่อยได้เป็นแสน
โอ้ยแม่มันสิมีบ่น้อค่ะท่านผู้ชม
มีมี
ค่ะ
อ้างแม่มั่นใจแม่มั่นใจคู่เธอ
ค่ะ
คำเบาเซนเซนแม่มันบอกเออ
โอ้
เอาแค่นี้เนาะ
แม่เดี๋ยวนะน้ำเชี่ยถามแน่ว่า อันสามห้าสามหกหนึ่งหกเก้าศูนย์นี่มักคู่ใด
เอา แม่มักสามหกแห้ง
เพิ่นมักสามหกค่ะ
สำรองคือเก้าศูนย์
นี่ค่ะท่านผู้ชม
บ่ต้องกลับก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเก้าศูนย์นี่มันเด่นแห้งนั่งแต่แม่บอกกล้าว่างลงในสามโต
ค่ะ
มันหาโตโตลงยากแม่ก็เลยสี่สามห้าสี่สามหกนี่มันอยู่ในวงของมันนะ
ค่ะ
มันก็จับโยงหากันได้ส่วนเก้าศูนย์นี่เพิ่นอยู่โดดๆสี่นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นค่อมหัวอยู่เพิ่นสิอยู่หลักร้อย
ค่ะ มาค่ะแม่บ้านนี้
เนาะ
ค่ะ
เอาขอให้โชคดีจ้าทุกๆคนนะคะ
ค่ะแม่ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า จ้า
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่กทมโค้งสุดท้ายค่ะ โอ้สี่คู่เน้นๆเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยระวังขึ้นบนแม่
ศูนย์กับหก
อืมศูนย์กับหกเพิ่นมักศูนย์ล่างเพิ่นมักหกหกพุ่นนี่เพิ่นอันนี้
โอ้ออกหกหกนี่
โอ้มีเพิ่นถือผู้เดียวเอาค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายค่ะสี่กับห้าสี่อีกแล้วเห็นบ่ค่ะเดี๋ยวนะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชื่อจะสรุปอีกทีนึงสี่กับห้าสองตัวบนเพิ่นมักสองคู่สามห้ากับสามหกค่ะสำหรับหลักร้อยแม่เพิ่นให้สี่ตัวเดียวค่ะสามตัวบนสี่สามห้าสี่สามหกค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักสามหกสี่สามหกค่ะเลขฝากแน่เด้อหนึ่งหกกับเก้าศูนย์ค่ะระวังเลขฝากเด้อค่ะท่านผู้ชม
<laughs> เนี่ยถือผู้เดียว <laughs> แม่นเลขแปลกๆของเพิ่นนี่มักสิออกเด้อครับผม
ระวัง
แปดห้า
อันนี้เลขฝากค่ะท่านผู้ชมมันค่าใจค่ะเพิ่นว่านี่ล่ะค่ะเอาบัดนี้น้ำเชี่ยจะให้เบิ่งอันนี้เด้อค่ะสี่กับหารบ่
ครับอาจารย์เชิดชัยสี่กับหกพ่อนนท์สามกับหก
อืม
แต่ว่าสายยืนยันพ่อนนท์นี่สี่กับเก้าก็มีสี่
นั่นก็เนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวเด้อให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
สายยืนยัน
เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม บนหมดเด้เนี่ย
ครับ สี่กับหกสี่กับห้าสามกับหกสี่กับเก้า
อืม ให้ว่าติดสี่หมดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ติดสี่กับหกเอา
แม่น
ประมาณนี้ สี่กับหกอืมลองเบิ่งค่ะ แม่กทมเด้อค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะแม่กทมค่ะ มักเข้ากับจะคอยตามเนาะค่ะท่านผู้ชม อ่า เชื่อว่า เอฟ ซี ก็จะมี เซียนอยู่ในดวงใจประมาณ สามสี่ ท่านนี่แหละค่ะเอามาชนกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเอามาชนกันนะคะ ขันเพิ่นชนกันตัวใดก็บ่น่าจะพลาดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของแม่กทมพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ